ครับผมในการที่เจอเขาครั้งนี้ก็เตรียมตัวมาก็คิดว่าน่าจะจะสนุกเลยครับผมว่าจัดมาก็มวยทรงคล้ายๆกันครับผมกับผมครับผมก็คิดว่าน่าจะสนุกตื่นเต้นครับผมครับ
อืม เอาจะ
ครับผม
ถามย้อนกลับไปไฟท์ของเจ้าเสือใหญ่นิดนึงวันนั้นนี่ต่อยกันแบบเหมือนเหมือนตอนแรกอะเรากะจะเอาให้ลงแต่ไปไปมันไปพลาดสวนมาจังหวะนั้นเนี่ยยังไงบ้างเดี๋ยวเล่าบรรยากาศตอนเวทีให้พี่ฟังอีกครั้งหนึ่งหน่อยฮะน้องชาย
ครับผม
โอเคครับผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับสุริยันต์เล็ก พอเย็นยิ่งนะครับมาร่วมพูดคุยความพร้อมก่อนชกศึกวันหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับผมกับคุยก่อนชกตอนนี้อยู่กับสุริยันต์เล็กเรียบร้อยแล้วนะฮะสวัสดีครับสุริยันต์เล็กครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับมาร่วมพูดคุยนะฮะการเตรียมตัวความพร้อมก่อนชกเหลือไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ตอนนี้สภาพร่างกายสุริยันต์เล็กน้องชายยังไงบ้างครับพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้
ครับผมก็ก็เตรียมตัวพร้อมครั้งนี้ก็เต็มร้อยแล้วครับผมครับผม
เต็มร้อยหลังจากที่ต่อยไฟต์ล่าสุดกับเจ้าเสือใหญ่ไปนี่มีการพักร่างกายนานไหมแล้วก็หรือซ้อมต่อเนื่องมายังไงครับ
ก็ ก็พักพักนิดนึงครับแล้วก็มาช่วยน้องซ้อมต่อครับก็เลยคือตัวเองมีอาการก็เลยซ้อมซ้อมซ้อมต่อมาเลยครับผม
อืมโดยรวมการเตรียมตัวไฟต์นี้นี่ประมาณสักกี่สัปดาห์กี่เดือนได้ครับ
โอ้นานนานอยู่นะครับ
อืม
ตั้งตั้งแต่ต่อยเสร็จก็พักประมาณสักสิบสิบกว่าวันได้สิบสิบวันนิดนึงแล้วก็มาช่วยก้องชัยซ้อมต่อครับผมก็เลยซ้อมซ้อมต่อมาเรื่อยๆเลยครับ
อืม ก็เรียกว่ามีความต่อเนื่องเนาะแล้วก็เรารู้สิ่งหนึ่งก็คือรู้โปรแกรมล่วงหน้าพอสมควรมันก็เลยมีการเตรียมตัวที่ดีพอสมควรถูกไหมฮะ
ครับผม
อืมนะครับอ่ะโอเคในส่วนของตัวไฟต์นี้เนี่ยก็อย่างที่ทราบมาดีไฟต์นี้ซ้อมที่ค่ายซอแสงน้อยเหมือนเดิม
ครับผมใช่ครับผม
อืมนะครับผมตอนนี้น้ำหนักนะเหลืออยู่ประมาณกี่กิโลครับสุริยันเล็กใกล้ถึงวันชกละ
มันใกล้ถึงวันเชิงนี้ก็ถ้าถ้าเต็มเต็มก็เหลือประมาณสี่กิโลครับผม
สี่กิโลไฟต์นี้ต่อยที่พิกัดน้ำหนักร้อยสามสิบสี่
ร้อยสามสี่ ครับผม
เพิ่มจากเดิมมาปอนด์หนึ่ง
ครับผมใช่
อืมเป็นไงบ้างพิกัดน้ำหนักนี้คุมเยอะไหมในการต่อยแต่ละครั้ง
ก็ก็ก็ไม่เยอะก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าก็น้ำหนักก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับผมครับ
อืมคิดว่าในไฟต์ต่อๆไปก็น่าจะยืนอยู่ที่ฟลายเวทร้อยสามห้าที่เวทนี้พอดีพอดีเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมใช่ครับ
อืมนะครับก็อย่างที่บอกนะฮะว่าไฟต์นี้เนี่ยหลายคนที่เห็นประกบมาเจอกับเขาเรียกว่าซูเปอร์สตาร์เลยก็ได้ของทางพม่านะฮะอย่างธานซิน
ครับครับผม
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ฝ่ายจัดแจ้งว่าต้องมาเจอกับนักชกรายนี้ที่เพิ่งจะสะดุดแพ้ทางด้านของทาคิรุเห็นอะไรในตัวเขาแล้วก็มีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับที่ต้องมาเจอกับทางด้านธานซินธานซินครับ
ครับผมในการที่เจอเขาครั้งนี้ก็เตรียมตัวมาก็คิดว่าน่าจะจะสนุกเลยครับผมว่าจัดมาก็มวยทรงคล้ายๆกันครับผมกับผมครับผมก็คิดว่าน่าจะสนุกตื่นเต้นครับผมครับ
อืม ครับแล้วเห็นธานซินต่อยไฟท์สองไฟท์สามไฟท์ที่ผ่านมามีการศึกษาทำการบ้านมาขนาดไหนครับ
ก็ทางพี่โมเสสก็ มีการแก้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 เกมอยู่ครับผมครับผมก็รอยังไงก็รอบนบนเวทีครับผมครับ ก็มีการ
คิดว่า ครับ
ครับผม
คิดว่าอาวุธไหนของธานซินที่ ในส่วนตัวชื่อเล่นน้องแจ๋วเนาะ
ครับผม
อ่าโอเคในส่วนตัวที่แจ๋วคิดว่าเออนักชกรายนี้เราควรที่จะ จะต้องเตรียมไปแก้เขาเป็นพิเศษเช่นอาจจะหมัดไหมหรือว่าเขามีอาวุธไหนที่เราระวังเป็นพิเศษไหมครับสำหรับธานซิน
มันก็นวมเล็กเนาะผมก็คิดว่าก็มีทุกลูกครับถ้าเขาออกมามันมันก็มีทุกลูกที่เขาต้องต้องต้องวางวางคนอยู่แล้วครับผมก็ตอนหน้าน่ากลัวที่สุดก็น่าน่าจะเป็นเตะขาครับผม
อืม อ๋อก็เห็นหลายไฟต์เนาะที่เขายังเตะน็อกทางด้านของเจ้าไทยมา
ครับ
เหมือนกันอืมนะครับผม
ครับผม
เรื่องของรูปร่างเท่าที่พี่ดูนะฮะก็ เดี๋ยวนะแจ๋วสูงร้อยหกสิบหรอ
ครับผมมามามา
อ๋อสูงร้อยหกสิบขณะที่ธานซินก็ร้อยเจ็ดสิบสั้นกว่าเขาสิบเซนแต่ส่วนมากอะส่วนสูงเนาะที่ต่อยเนี่ยส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เปรียบใครแล้วเรื่องของ
ครับ ครับ ครับผม
สัดส่วนส่วนสูงต่างๆของของแจ๋วแต่ก็เป็นธรรมดานะต่อยในเวทนี้ส่วนมากก็จะเจอประมาณนี้รูปร่างเนาะ
ครับผมใช่ครับ
นะแต่แต่เรื่องของความหนาเราก็น่าจะไม่ได้เสียเปรียบเสียเปรียบเรื่องของแค่ความสูงอายุนี่ก็ รู้สึกจะมากกว่าเขาแปดปีน้องเขายี่สิบนะเรายี่สิบแปดปีแต่เชื่อว่าก็ยี่สิบแปดในใน
ครับผม
ในส่วนของตัวการต่อยตอนนี้เนี่ยก็ไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าเป็นเป็นวัยที่ร่างกายก็ยังเรียกว่าใช้งานได้ได้ดีต่อเนื่องอยู่นะครับเพราะเราก็ต่อยมา
ครับ ครับผม
รู้สึกของเจ้าเนี่ยต่อยมาทั้งสิ้นนี่ เก้าครั้งไหมชนะไปหกแพ้สาม
ใช่ครับใช่ครับ
อืมนะฮะก็ดูจากส่องสถิตินะก็เพิ่งจะสะดุดแพ้ อ่าเจ้าเสือใหญ่เนาะแล้วก็เคยแพ้ป้อมเพชรก็แก้มือได้ละ
ครับผม
เอาจะ
ครับผม
ถามย้อนกลับไปไฟท์ของเจ้าเสือใหญ่นิดนึงวันนั้นนี่ต่อยกันแบบเหมือนเหมือนตอนแรกอะเรากะจะเอาให้ลงแต่ไปไปมันไปพลาดสวนมาจังหวะนั้นเนี่ยยังไงบ้างเดี๋ยวเล่าบรรยากาศตอนเวทีให้พี่ฟังอีกครั้งหนึ่งหน่อยฮะน้องชาย
ครับผม ตอนแรกก็นึกว่าจะจะจะต่อยเขาให้ลงครับแต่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 ตะเวนก็ไปพี่พามเข้า
อืม
โดนเขาดักกลับมาครับก็โดนโดนโดนของเขาครับ
โอ้คือเอาจริงพี่ดูว่าตอนแรกอะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยพี่ว่าไม่น่าไม่น่าจะลุกละ
ผม ครับผม
แถวเนี่ยโอ้โหนี่เป็นมนุษย์ที่โอ้โห คนเหล็กอีกคนหนึ่งเลยนะฮะลุกขึ้นมาได้นะครับแล้วเป็นไงพอต่อยกับน้องเขาเจ้าเสือใหญ่
ครับผม ครับผม
อาวุธน้องเขาหนักไหม
ก็ก็ก็น่าอยู่ครับก็น้องเขาก็มีอาวุธที่หลากหลายครับผมครับผม
อืม ก็ถือว่าเป็น นักชกดาวรุ่งอีกคนหนึ่งที่น่าจับตาเหมือนกัน
ใช่ครับน้อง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 เขาเก่งครับน้องเขาเก่ง
นะครับ แล้วถ้ามีโอกาสเนี่ย แฟนมวยก็อยากแอบแอบลึกๆว่าเอ๊ะอยากจะเห็นคู่นี้ต่อยกันนี่มีโอกาสไหมถ้าเกิดได้แก้มือกัน คู่นี้
ก็ ก็ ก็ถ้าทาง ทาง ผู้จัดก็จัดจัดก็ได้ครับผมครับ
ก็พร้อมนะฮะเพราะสถิติการแก้มือเราก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะที่แก้มือป้อมเพชรก็ชนะมาได้นะฮะก็เหลือทางด้านของแบ็คแพนเทอร์นั้น
ครับ ครับผม
น่าจะเหมือนกับมีปัญหาทางต้นสังกัดก็ไม่ได้มีรายการไปถ้ามีโอกาสจะแก้มือได้ก็มีแค่เจ้าเสือใหญ่เนาะ
ครับ ครับผม
สถิติก็ถือว่าดีเลยนะครับดูจากการต่อยโดยเฉพาะโบนัสนี่แทบจะได้มาเกือบทุกไฟท์ ใช่ไหมน้องชาย
ครับผม ครับผม
แหมเรียกว่า พลิกเปลี่ยนชีวิตเลยนะจากคนที่ อะไรนะแต่ก่อนน้องไปขับอะไรนะเป็นคนขับรถ
พนักงานขับรถตู้ครับผม
ขับรถตู้นะฮะ
ครับผม
จนมามีรายการบันลุมพินีตอนนี้ก็พลิกเปลี่ยนนะครับผมในเรื่องของการเป็นอยู่ชีวิตนี่ดีขึ้นเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อืมนะครับผมสุดยอดมากๆโอเคเราย้อนกลับมาในส่วนของตัวธานซินนะครับที่ที่บอกไปเนี่ยนะความมั่นใจถึงณตอนนี้ที่เราเก็บตัวฟิตซ้อมทำการบ้านมาความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่คิดว่าน่าจะเอาชนะเขาได้
ครับ ครับในตอนนี้สำหรับการฟิตซ้อมก็เราฟิตซ้อมเต็มที่เราก็ ความหวังก็น่าจะร้อยเต็มร้อยครับผมที่จะเอาชนะเขาได้ครับ
เต็ม เต็มร้อยที่จะเอาชนะได้แล้วคิดว่าเกมมันจะถึงขั้นที่อาจจะต้องแบบไม่ครบยกเกิดขึ้นไหมครับในส่วนตัวเราที่ที่คิดไว้หวังไว้
ในส่วนนั้นก็น่าจะมีมีไม่ครบยกครับผมก็ว่าไม่ผมก็เขาครับเพราะว่าของเขาของเขาก็ก็มีลูกหนังของเขาครับผมผมผมก็มีลูกหนังของผมครับ
ครับ ก็เรียกว่าเป็นนักชกที่ มีวินาทีทองแล้วก็เป็นนักชกที่มีใจปิดเกมทั้งคู่
ครับผม
มีโอกาสพี่ก็คิดว่ามีโอกาสนะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีน็อกก็เชื่อว่ามันน่าจะมีสักนับ ให้ได้เราได้ลุ้นได้เฮกันแน่ๆสำหรับคู่นี้นะครับผม
ครับผม
เดือดแน่ๆนะครับผมอ่ะก็ไฟนี้เนี่ยมันเป็นน่าจะเป็นไฟแรกของแจ๋วด้วยใช่ไหมที่ได้มีโอกาสไปต่อยในรายการใหญ่ที่ Impact Arena ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตั๋วบัตรตอนนี้นี่เรียกว่าโซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ
ครับผม
ตื่นเต้นไหมพอบัตรแบบคนจะเข้ามาดูเยอะๆแล้วไปต่อยรายการใหญ่ๆแบบนี้มันตื่นเต้นจากไฟที่มันผ่านมาไหมฮะ
ก็ ก็ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าได้เข้ามาต่อยในการใหญ่อย่างนี้ครับผมก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับผม
อืม ก็มีนักชก แทบจะเป็นคู่เอกได้ทั้งรายการเลยเนาะ
ใช่ครับผม
อืมนะครับผมก็แหมก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วแหละนะฮะก็จะ
ครับผม
ใกล้ถึง วันชกนะครับ เอ่อพูดถึงในส่วนของตัวการตั้งเป้าของเจ้าตอนนี้นะครับถ้าสมมุติว่าผ่านไฟนี้ไปได้เนี่ยโดยส่วนตัวของเราเองเนี่ย ตั้งเป้าจะแก้มือหรือว่าจะยังไงกับทางด้านของรายการจะยังอยากจะตัด ตัดสินสักไฟหนึ่งไหมกับเจ้าเสือใหญ่เพื่อจะแย่งเขาเรียกว่าตั๋วเข้าสู่รายการวันใหญ่อีกครั้งหนึ่งตั้งเป้ายังไงฮะถ้าเกิดผ่านไฟนี้ไปได้ถ้าเกิดเราชนะทางด้านธานสินได้
ครับผมถ้าผมผ่านไปนี้ไปได้ก็ ยังไงแล้วก็ก็แล้วแต่ทางทางผู้จัดดีกว่าครับผม แต่ผมผมก็พร้อมพร้อมสู้ทุกทุกคนครับผมครับ
เราพร้อม อืม เดี๋ยวพี่สอบถามเรื่องการฟิตซ้อมอันนี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายทอแสงเทียนน้อยของเจ้าเองก็คือพักที่นั่นเอ่อซ้อมที่นั่นพักที่นั่นเลยหรือว่ามีมี
ใช่ใช่ครับใช่
กลับบ้านยังไงไหมฮะ
ไม่ไม่ครับนอนพักที่นี่ตลอดครับ
พี่อยากรู้กิจวัตรประจำวันในการซ้อมที่เคยไปเคยไปไม่ไม่รู้ว่าน้องจำพี่ได้ไหมนะที่ไปแบบเช็คฟิตครั้งนึงที่อาจำได้เนาะที่ที่บอกบรรยากาศดีมากๆนะแต่ว่าไกลไกลจากกรุงเทพอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับผม
เออแต่บรรยากาศดี อยู่กันแบบพักที่นั่นแล้วเวลาปกติเวลาซ้อมนี่เริ่มตื่นตั้งแต่กี่โมงวิ่งอะไรยังไงเดี๋ยวลองเล่าให้แบบแฟนๆที่เขาอาจจะไม่เห็น
ครับ ถ้า
moment ในการซ้อมให้ฟังหน่อยว่าเริ่มต้นยังไง
ผมถ้า ถ้าถ้าตอนเช้าเริ่มตื่นตื่นมาเราก็เริ่มเริ่มซ้อมมันเข้าน้ำอะไรเสร็จทำธุรกิจเสร็จก็ประมาณหกโมงครึ่งครับเริ่มออกวิ่งครับผม
หกโมงครึ่งออกสตาร์ทเริ่มออกวิ่งวิ่งประมาณกี่ชั่วโมงกี่กิโล
ครับผม ประมาณชั่วโมงนิดๆครับประมาณสิบกิโลนี่แหละครับประมาณสิบกิโลนะฮะชั่วโมงนี่แหละประมาณชั่วโมงนี่ครับ
อ๋อออกวิ่งบริเวณรอบนอกของค่ายเลยหรือว่าเป็นวิ่งเหมือนกับที่อยู่ที่ค่ายอะ
ใช่ครับวิ่งวิ่งวิ่งรอบนอกของไทยครับ
โอ้บรรยากาศชิวๆแล้วตอนนี้ยิ่งอากาศแบบเย็นๆสบายๆด้วยเนาะ
ครับผม
อืมโอเคพอวิ่งเสร็จแล้วมาที่ค่ายตอนเช้านี่ซ้อม ซ้อมเช้าประมาณกี่ชั่วโมงฮะ
เรา เริ่มหกโมงครึ่งเสร็จประมาณเก้าโมงครึ่งหรือถึงสิบโมงนี่แหละครับผมหกโมงครึ่งสิบโมงนี่ครับครับ
อืม อันนี้คือภาคเช้า
ประมาณนี้ครับ ใช่ครับ
ซ้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยก็คือพักผ่อนในช่วงกลางวัน
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคพอมาภาคบ่ายออกสตาร์ทเริ่มจะมาซ้อมบ่ายยังไงครับ
ครับ ภาคบ่ายก็บ่ายสามก็เริ่มทำความสะอาดค่ายเตรียมตัวแล้วครับก็ เริ่มเริ่มวิ่งตอนสี่โมงเย็นครับผมเริ่มวิ่งเริ่มสตาร์ทวิ่งครับ
ครับ
ก็วิ่งวิ่งในในซอยนะครับไปกลับไปกลับในซอยนี่แหละครับ
อืม ครับ
ตอนตอนจะวิ่งครับ
โอเคพอไปกลับในซอยเสร็จแล้วก็ตาม step ตามโปรแกรมการซ้อมของเราจบที่ประมาณกี่โมงครับช่วงค่ำที่ซ้อม
ใช่ครับ ประมาณทุ่มทุ่มนิดๆครับเกือบทุ่มครึ่งเลยครับประมาณทุ่มทุ่มตีทุ่มครึ่งครับ
โอ้สี่ห้าหกก็ประมาณสามสี่ชั่วโมงได้
ประมาณทุ่มครึ่งครับ ครับผม
เช้าสามสี่เย็นสามสี่ก็เกือบครึ่งวันของการทำงานของมนุษย์ทำงานเงินเดือนประจำทั่วไปเลยนะเนี่ยในการใช้ชีวิต
ครับผม
ก็จะวนลูปอยู่แบบนี้เลยพอเวลาที่มีรายการ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อพอเวลาที่ต่อยเสร็จก็จะมีวันพักโอเคกลับบ้านต่างจังหวัดได้ถูกไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ
อย่างเจ้านี่อยู่ที่สารคามเนาะ
ครับผม
อืมก็จะนี่คือชีวิตวันหนึ่งนะครับของการเป็นนักมวยนะฮะไม่ได้แบบบางคนก็อาจจะแบบเอ้ยแบบซ้อมแบบสบายๆช่วงบ่ายแต่จริงๆมันเหมือนกับเป็นทหารเนาะเขาก็จะมีระเบียบตื่นตอนไหนกินยังไงพักผ่อนอะไรยังไงเนี่ยมันก็เหมือนกับเขาเราเข้าโรงเรียนก็ว่าได้แต่นี่มันเป็นโรงเรียนการต่อสู้ว่าอย่างนั้นก็มีกฎระเบียบมีวินัยนะฮะยิ่งยิ่งใกล้ถ้าเกิดว่ายิ่งมีรายการชกแล้วใกล้วันชกนี่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะถึงบางค่ายเขาแบบห้ามเดินทางด้วยนะกลางคืนต้องนอนกี่โมงกี่โมงนี้
ครับผม ใช่ ใช่ ครับผม
มีเข้มงวดแบบนั้นด้วยเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
อืมนอนกลางคืนไม่เกินกี่ทุ่มมีมีมีกำหนดไหมครับ
ก็แล้วแต่แต่ส่วนมากผมผมนอนนอนนอนเร็วอยู่แล้ว <laughs> ก็ก็ก็ผมเป็นคนนอนเร็วครับกินข้าวเสร็จผมก็เข้านอนแล้วครับ
อ๋อ เป็นคน ก็คือพร้อมที่จะเอนกายลงนอนได้เลยถ้าอะไรคือมันก็เหนื่อยเนาะแต่ว่าเวลาเราซ้อมเราเหนื่อยเวลาทานข้าวเสร็จแล้วก็พักผ่อนนะฮะนี่ก็เป็นเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
day one ของการเป็นชีวิตนักมวยหนึ่งวันนะฮะคุณผู้ชมครับเอาโอเคนะครับแต่พี่สถานหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ในเวทเนี้ยถ้าสมมติว่านะฮะของเจ้าเนี่ยมีโอกาสเซ็นสัญญาเข้าสู่รายการวันใหญ่ได้ร้อยสามห้าน่าจะมีตัวแข็งๆเป้งๆอยู่หลายคนเลยอยากถามว่าในส่วนตัวของ สุริยันเล็กเองเนี่ยคิดว่าในรุ่นร้อยสามห้าเนี่ยสายตาเรามองใครน่าจะเป็นด่านหินสุดๆในรุ่นนี้ อ่าอย่าง
ถ้าด่านหิน
อย่างซุปเปอร์เล็กรถถังอันเนี้ยมามาตอนต้นแล้วถ้าเป็นคนอื่นๆเนี่ยมีใครบ้างอีก
ด่านหิน คิดว่าน่าจะเป็น กล้องธรณีครับผมก็
อ๋อ
<laughs> พูดอะไรครับผม
หนักนะรายนี้
ครับครับ
ห้ายกก็ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนใช่ไหมครับ
ไม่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 เคยเจอครับ
อืมนะครับก็เป็นเป็นรุ่นที่เรียกว่ารุ่น top top hot hot ตัวเก่งๆแข็งๆนี่ หลายคนเลยนะครับ
ใช่ครับใช่มีมีหลายคนครับ
โอเคแต่คิดว่าน้ำหนักของเจ๋าก็คือจะอยู่นี่แหละไม่เกินร้อยสามห้าใช่ไหมครับยืนระยะยาวๆเลย
ใช่ครับใช่
ว่าปกติเราก็ต่ออยู่ร้อยสามสิบสามสามสามสี่ประมาณนี้นะฮะก็คือสามห้านี่คือจะสบายๆเลยนะครับผม
ใช่ครับ ครับผม ครับ
อืม อยากทราบอยากดูมุมมองของแจ๋วนะฮะว่าในมุมนักมวยด้วยกันเองเนี่ยนะฮะมองคู่เอกอย่างซุปเปอร์บอลกับทางด้านของตะวันฉายเนี่ยส่วนตัวเรา ติดตามฟอร์มการชกของทั้งคู่มาคิดว่ารูปเกมของคู่นี้มันจะจบแบบไหนในมุมมองของเราที่เป็นนักกีฬาด้วยกันมองคู่นี้ยังไงครับผมสุริยันเล็กครับ
ผมคิดว่า คู่เอกคู่นี้น่าจะ ผมนึกว่าผมว่าน่าน่าจะครบห้ายกอยู่นะครับ
อืม
เพราะว่า ต่างฝ่ายก็ต่างต่างมีเทคนิคการการต่อสู้ของเขานะครับก็มีการยืดเยื้อมีแต่แต่อาวุธหนักทั้งทั้งคู่ครับผมคิดว่าน่าจะสนุกครับแต่เกม คิดว่าน่าจะมีโอกาสนอกนอกน้อยครับผม
อ๋อมองไปที่เรื่องของจังหวะใครที่
อาจจะนอกน้อย
ชิงจังหวะได้ดีกว่าแก้เกมบนเวทีได้ดีกว่า
ใช่ใช่ครับ
ก็น่าจะเป็นผู้ชนะแต่โอกาสนอกนี่ส่วนตัวของเจ้าหรือว่าสุริยะสุริยันเล็กเองมองว่ามีโอกาสน้อยที่จะนอกกันเพราะเป็นมวย
ใช่ครับ
ไอคิวสูงเป็นมวยฝีมือทั้งคู่เลยนะครับ
ครับผม ใช่ใช่ครับใช่
เออนะฮะอ่ะแล้วถ้าเกิดว่า ไปถึงคะแนน เราคิดว่าใครน่าจะเฉือนเข้าป้ายเอาแบบคาดการณ์คาดการณ์มุมมองของเรา
ผมคิดว่า น้องๆกันนะผมตะวันฉายครับผม
เพราะอะไรฮะ
คิดว่าน่าจะ มีลูกอาวุธที่ หนุ่มกว่าคิดว่าน่าน่าน่าจะอาวุธหนักหนักกว่าครับผมมีน่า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 จะทนกว่าครับผม
อืม สดกว่าหนุ่มกว่าหนักกว่า
ครับ
ก็เลยมองที่จุดตรงนี้น่าจะได้เปรียบนะฮะ
ครับ ครับผมใช่ครับ
เอ่อรุ่นพี่อย่างซุปเปอร์บอนไปนะครับผมเออนะครับ
ครับผม
แหมนะก็เป็นมุมมองเนาะเราก็ไม่สามารถทราบล่วงหน้าได้จริงๆว่าใครจะชนะแต่นี่คือ ถ้ามองโดยการวิเคราะห์วิจารณ์ก็จะประมาณนี้นะครับผมอืมอ่ะพี่ถามเพิ่มเติมนิดนึงเออเรามาอยู่ในจุดนี้เนาะมันก็เหมือนกับเป็นบุคคลสาสาธารณะนะครับในช่วงนี้เนี่ยกระแสเรื่องของโซเชียลแฟนมวยก็มีทั้งให้กำลังใจบางคนก็คอยตำหนิอะไรนักมวยแบบนี้ในชีวิตที่ผ่านมาหรือว่าในไฟท์ที่ต่อยที่ผ่านมาแล้วส่วนตัวของเจ้าเคยเคยเคยมีไหมฮะที่แฟนมวยมาทำนองเอ่อทำนองที่แบบว่าคอยตำหนิเวลาเราต่อยอะไรเงี้ยเรามีมีวิธีการรับมือยังไงบ้างครับ
ครับผม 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 มันก็เป็นความคิดของเขาครับเพราะของเราก็ไปว่าเขาไม่ได้ครับ <laughs> ความคิดของเขาแต่
อืม อืมแล้วเราจัดการกับตัวเองจัดการกับตัวเองยังไงครับ
เราก็น่าจะเอาคำนั้นมา ดูว่าเราจะเราเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมหรือว่าเราต้องปรับตัวอย่างนั้นจริงๆไหมครับต้องหรือว่าเราต่อยไม่ดีทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้เราก็ต้องมา เรื่องการฟิตซ้อมของเราต้อง เผื่อเผื่อเผื่อวันที่เขาด่าเราเผื่อวันหน้าเขากลับมาชมเราครับผม
อืม ก็คือนำเอาข้อที่เขาถกเถียงหรือว่าคอมเมนต์เนี่ยมามาดูว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงนะครับแต่ถ้าเกิดอันไหนที่มันไม่ใช่แล้วก็ไม่ได้สนใจปล่อยวางว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผมใช่ครับ
อืมนะครับโอเคอ่ะท้ายๆครับผมน้องแจ๋วครับก็ใกล้ถึงวันชกละสภาพร่างกายเชื่อว่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยว confirm แฟนมวยหน่อยทรงผมนี้วันต่อยนี่น่าจะเปลี่ยนอยู่นะไม่ได้ทรงนี้นะ
เปลี่ยน เปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยนครับ
เออ ของผมแบบ เอ่อแต่ละไฟท์นี่อย่างไฟท์ก่อนนะอะไรนะเหมือนกับถักเปียแบบ dreadlock เลยนะฮะเท่ๆนะไฟท์นั้นนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวรอดูว่าวันต่อยเนี่ยจะเปลี่ยนไปอ่ะทรงไหนนะครับอยากจะให้น้องเจ้าครับฝากเชิญชวนฝากถึงแฟนมวยที่รอ
ครับ ครับผม
support รอเชียร์รอชม ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับวันศุกร์นี้ฮะเดี๋ยวฝากถึงแฟนๆที่รอเชียร์เราอยู่หน่อยครับ
ครับผมก็ฝากแฟนมวยครับช่วยเชียร์รายการวันหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับที่ Impact Arena ครับมวยทุกคู่เป็นมวยเอกทุกคู่ครับน่าจะสนุกทุกคู่ด้วยครับผมก็ฝากช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับผม
หวังว่าศุกร์ที่
ครับ
ยี่สิบสี่ มกราคมนี้นะครับจะได้ยิน ผู้ประกาศพิธีกรบนเวทีนะฮะว่าได้โบนัสนั่นก็คือน่าจะภาวนาให้เป็นสุริยันเล็กมีหนึ่งในรายชื่อบุคคลนั้นนะครับนะขอให้โชคดีน้องชายไว้มีโอกาสคุยกันครับวันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมพูดคุยในรายการคุยก่อนชกกับผมบีมรีพอร์ตนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสุริยันเล็กขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม ครับครับผมครับ